ในค่ำคืนที่ชาวบ้านต่างก็พากันหลับไหลอยู่ในบ้านเรือนของตนเองอย่างสบายใจโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าจะมีเรื่องราวร้ายๆอะไรเกิดขึ้น กลับมีเสียงแหกปากร้องลั่นจนชาวบ้านพากันตื่น เสียงนั่นดังอยู่เพียงครู่เดียวก็เงียบหายไป ก็เลยยังไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใครและดังมาจากที่ไหน เสียงที่ดังเหมือนว่าเจ้าของเสียงจะมีความเจ็บปวดสุดชีวิตแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ครู่ต่อมาก็มีเสียงของผู้ใหญ่ตะโกนเรียกให้ชาวบ้านช่วยกันไปตามหาว่าเป็นเสียงของใคร คบไฟก็สว่างไสวขึ้นจนเกือบทั่วหมู่บ้าน หลังจากที่แยกย้ายกันหาอยู่ไม่นานก็ได้ยินเสียงร้องโหวกเวกดังอยู่ที่เรือนของตาแดงทุกคนก็เลยพากันไปดูที่เรือนของตาแดงจนหมด เมื่อไปถึงก็พากันตกตะลึงเพราะว่าบนเรือนนั้นข้าวของกระจัดกระจายเต็มเรือนและเลือดสดๆที่แดงฉานกระจายไปทั่ว มีรอยลากยาวหายไปทางหลังเรือนเหลือเพียงแต่รอยเลือดเอาไว้ให้เห็นร่างของตาแดงนั้นถูกลากหายไปคาดว่าน่าจะเป็นเสือที่บุกเข้ามาฆ่าตาย แต่ก็ไม่มีใครกล้าออกไปตามเพราะดึกดื่นมากแล้วดูท่าว่าตาแดงก็คงจะไม่รอดผู้ใหญ่เคนก็เลยสั่งให้ชาวบ้านนั้นแยกย้ายกันกลับไปพักผ่อนก่อน รุ่งเช้าค่อยออกไปช่วยกันตามหาเพราะว่าทำอะไรไม่ได้แล้วเช้าตรู่ผู้ใหญ่เคนก็พาชาวบ้านพร้อมกับอาวุธปืนเข้าไปค้นหาร่องรอยที่เรือนของตาแดงอีกครั้งพบรอยลากที่เอาร่างของตาแดงหายเข้าไปทางป่าหลังหมู่บ้าน จึงได้พากันตามเข้าไปหาตามรอยลากที่เหลือเอาไว้ให้เห็นไกลออกไปจากหมู่บ้านราวเกือบ2 กิโลจนได้พบกับร่างของตาแดงที่ถูกกัดกินหายไปบางส่วนต่างก็พากันสรุปว่าต้องเป็นการกระทำของเสือเพียงอย่างเดียวที่สามารถจะทำแบบนี้ได้ หลังจากที่ชาวบ้านช่วยกันนำเอาร่างของตาแดงกลับมาจัดการที่วัด โดยหลวงพ่อก็ได้สั่งให้เผาทันทีหลังจากสวดเสร็จในตอนสายๆ เพราะว่าแกเองก็ไม่มีลูกมีเมียมีเพียงพี่น้องที่เห็นดีด้วยกันทุกคนเพราะว่าเป็นการตายแบบตายโหงอาจจะเกิดอาถรรพ์ร้ายแรงขึ้นในหมู่บ้านได้ต่อไปก็คงจะเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่เคนที่จะต้องจัดการกับเสือตัวนั้นให้ได้ที่คาดว่ามันจะต้องย้อนกลับมาคาบเอาเหยื่อไปอีกแน่หลังจากที่มันมาหาเหยื่อไม่เจอ และให้ชาวบ้านเพิ่มความระมัดระวังตัวกันให้มากขึ้นด้วยมันกล้าบุกเข้ามาลากเอาชาวบ้านถึงในหมู่บ้านไปกินครั้งต่อไปมันก็คงจะไม่กลัวอะไรอีกแล้ว ตกค่ำชาวบ้านก็ปิดบ้านปิดเรือนของตนเองจนมิดชิดระวังตัวกันเป็นอย่างดี ผ่านไปหลายวันก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ผู้ใหญ่เคนกับชาวบ้านบางส่วนที่มีปืนก็ได้แยกย้ายกันออกไปมัดห้างเฝ้าระวังกันอยู่รอบๆป่าบริเวณนอกหมู่บ้าน แต่ก็ไม่พบเห็นเสือที่ว่าบุกเข้ามาแต่อย่างใดจนย่างเข้าคืนที่5หลังเกิดเรื่อง มันก็มาปรากฏตัวให้เห็นจนได้ในช่วงกลางดึก ตรงดิ่งเข้ามายังจุดที่มีชาวบ้านนั่งดักรออยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน ฝั่งเดียวกันกับเรือนของตาแดงที่มันเคยเข้าไปเมื่อปล่อยให้มันเข้ามาใกล้ชาวบ้าน3คนที่นั่งห้างอยู่ใกล้ๆกันก็ระดมยิงเข้าไปหลายนัด จนร่างของมันกลิ้งไปกลิ้งมาตามแรงกระสุน แต่ว่ามันก็รีบลุกพรวดพลาดกระโจนหนีกลับเข้าป่าไปตามเดิม ด้วยความตกใจและไม่ทันได้ระวังตัว แต่กลับไม่พบว่ากระสุนปืนจะสามารถทำอันตรายหรือว่าทำให้มันบาดเจ็บได้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เสียงปืนทำให้ผู้ใหญ่เคนกับชาวบ้านอีกส่วนตามมาสมทบ เสือลายพาดก่อนนั่นมันก็หนีเข้าป่าไปแล้ว แถมชาวบ้านที่ช่วยกันยิงยังบอกว่ามันไม่ได้บาดเจ็บอะไรเลยจากคมกระสุนปืนด้วยซ้ำสุดท้ายก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จนรุ่งเช้าจึงได้นำเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับหลวงพ่อที่วัดเพราะว่าท่านเคยเป็นพระธุดงค์มาก่อน อาจจะรู้เรื่องราวแบบนี้จากในป่ามาบ้าง หลวงพ่อก็บอกว่ามันน่าจะเป็นเสือสมิงเสียมากกว่าเสือธรรมดาทั่วๆไปปืนถึงไม่สามารถยิงมันเข้าและตายได้ดูท่าแล้วมันคงจะกินคนเข้าไปหลายคนมากกว่าหนึ่งไม่น่าจะมีเพียงแค่ตาแดงลายเดียวเท่านั้น ถึงได้กลายเป็นเสือสมิงได้ไม่เช่นนั้นมันก็คงจะไม่กล้าเข้ามาลากเอาชาวบ้านไปกินถึงในหมู่บ้าน มันอาจจะมีวิญญาณร้ายของคนที่ตายหรือกลายเป็นเหยื่อสิงสู่อยู่ด้วย หลวงพ่อก็เลยบอกให้นำเอากระสุนปืนที่มีทั้งหมดของชาวบ้าน มาลงอาคมให้จนหมด เสร็จสิ้นก็แจกเครื่องรางของขลังให้ไปอีกคนละชิ้นรดน้ำมนต์กันจนเสร็จเรียบร้อยก็ปล่อยให้กลับไปพักผ่อน ตื่นกันมาในช่วงบ่ายๆผู้ใหญ่เคนจึงได้พาเข้าไปในป่าไกลออกไปจากหมู่บ้านราวๆสัก3 กิโลเมตรแล้วก็แยกย้ายกันออกเป็น2กลุ่มกลุ่มละ3คนเพื่อจะไปมัดห่างขึ้นดักยิงเสือตัวนั้น เชื่อว่าในระยะไม่กี่วันนี้มันคงจะต้องกลับออกมาจากป่าเพื่อจะเข้ามาลากเอาเหยื่อตามที่หลวงพ่อได้บอกเอาไว้แม้ว่าก่อนหน้านั้นปืนจะไม่สามารถทำอะไรมันได้ก็ตามแต่มันก็คงจะยังตกใจและยังกลัวอยู่ ยังไงเสือมันก็ต้องออกมาตามล่าหาเหยื่อบ้าง ซึ่งก็คงจะเป็นสัตว์ป่าเพื่อเป็นอาหารอยู่เป็นแน่ มัดห้างกันเสร็จก็พากันแอบดักซุ่มอยู่บนนั่งห้างไม่มีใครลงไปไหนตั้งแต่ช่วงเย็นไปจนค่ำจวบจนไปถึงเที่ยงคืนก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีเสือโผล่ออกมาให้เห็นจนเกือบจะตีสี่กำลังจะพากันเอนหลังพักผ่อนกันแล้ว จู่ๆท่ามกลางความเงียบก็มีเสียงฝีเท้าเหมือนกำลังวิ่งไล่อะไรอยู่ดังออกไปไม่ไกลมากนักทำให้ต้องมองหาเจ้าของเสียงฝีเท้านั่นกันไปทั่ว คิดว่าน่าจะเป็นเสือแต่มันกลับไม่ใช่เพราะร่างที่โผล่ออกมาให้เห็นนั่นมันกลับกลายเป็นคนที่เดินไปเดินมา ทำท่าวิ่งบ้างเดินบ้างอยู่ไม่ไกลมากนัก ทำท่าทางด้อมๆมองๆไปทั่ว แต่ไม่รู้ว่ากำลังหาอะไรอยู่ เมื่อเห็นว่าเป็นคนก็เลยไม่มีใครสนใจอะไรอีกเพราะว่าใกล้สว่างก็อาจจะมีชาวบ้านที่เป็นพรานเข้ามาล่าสัตว์เตรียมจะออกจากป่าไปก็เลยพากันเอนหลังพักผ่อนกันจนหมด จนเกือบเที่ยงก็มีกลุ่มของผู้ใหญ่เคนตะโกนร้องเรียกก็เลยพากันตื่นปีนลงจากนั่งห้างไปหมดจนไปเจอกับกลุ่มของผู้ใหญ่เคนยืนมองดูซากกวางที่ถูกฆ่าตายอยู่ไม่ไกลมากนัก ร่องรอยก็คงจะไม่ต้องบอกว่าถูกเสือฆ่าตายและกัดกินอยู่ตรงบริเวณนั้นเอง ผู้ใหญ่เคนก็เลยถามว่าไม่มีใครเห็นเสือเข้ามากันเลยหรือทุกคนก็บอกว่าไม่มีเสือเข้ามาในบริเวณนั้นจริงๆ แต่ว่าช่วงประมาณสักตี 4ก็ยังเห็นว่ามีคนเดินอยู่ จึงไม่น่าจะมีเสือเข้ามาใกล้ หากว่ามันมาจริงๆก็คงจะเจอกับคนที่เห็นนั่นบ้าง แต่เมื่อแยกย้ายกันออกไปสำรวจจนทั่วก็ไม่เห็นว่าจะมีใครอยู่ใกล้ๆหรือว่ามีร่องรอยอะไรจะว่ามันเข้ามาตอนที่เอนหลังหลับกันอยู่ก็คงจะไม่น่าจะใช่ ทำให้ผู้ใหญ่เคนนึกถึงคำพูดของหลวงพ่อที่บอกเอาไว้ว่ามันอาจจะไม่ใช่เสือทั่วๆไปอย่างที่รู้จักกันซึ่งมันก็คือเสือสมิงนั่นเอง ก็เลยสั่งกันว่าห้ามไปแตะต้องซากกวางตัวนั้น ปล่อยเอาไว้แบบนั้นเสือมันต้องย้อนกลับมากินอีกแน่จะได้ล่ามันได้ง่ายๆและแยกย้ายกันมัดห้างอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น ผ่านไปถึง2 วันจนต้องเข้าไปเอาเสบียงมาเพิ่ม ดักรอกันอยู่แบบนั้นจนย่างเข้าวันที่3เกือบจะค่ำก็มีร่างของคนปรากฏตัวขึ้นซึ่งก็เป็นคนเดิมกับที่เห็นเมื่อ2 วันก่อนเดินเข้ามาถึงบริเวณนั้นก็หยุดหันซ้ายแลขวาไปทั่วเหมือนจะมองหาอะไรบางอย่างอยู่ ไม่เพียงแค่มองหาแต่ยังทำท่าทางเหมือนมีบางอย่างผิดปกติก็เลยทำให้ทั้งผู้ใหญ่เคนและชาวบ้านที่อยู่บนนั่งห้างใกล้ๆกัน ต่างก็มองหาไปทั่วว่าแต่คนนั้นสงสัยว่าจะมีเสืออยู่ใกล้ๆหรือไม่ แต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรสักครู่แต่คนนั้นก็เดินหายเข้าไปทางซากกวางที่ตายบางคนก็ยังสงสัยว่าใกล้ค่ำแล้วแต่คนนั้นมาทำอะไรกันแน่ หากว่าเป็นพรานก็น่าจะหาที่พักหรือไม่ก็อยู่บนนั่งห้างแล้วแต่นี่กลับมาเดินเพ่นพ่านอยู่ พอละสายตาไปสักครู่หันกลับไปที่ซากกวางสิ่งที่เห็นแต่คนนั้นได้หายไปแล้วกลับกลายเป็นร่างเสือลายพาดกร ที่กำลังกัดฉีกกินซากกวางตัวนั้นอยู่ ก็เลยพากันยกปืนส่องลงไปที่ร่างเสือลายพาดกรนั่น เสียงปืนก็ระเบิดตูมตามขึ้น ติดติดกันหลายนัด ถูกเป้าบ้างไม่ถูกเป้าบ้าง เพราะต่างก็ไม่ใช่พรานมืออาชีพ แต่กระสุนลงอาคม ก็ยังฝังเข้าไปที่ร่างไอ้ลายพาดกรนั่นหลายนัด จนมันสะดุ้งเฮือกสุดตัว ก่อนที่จะล้มลงนอนดิ้นพล่าน ครั้งก่อนกระสุนยิงมันไม่เข้า แต่ว่าครั้งนี้ถูกเข้าไปหลายนัด เหมือนว่ามันจะรู้ตัวว่ามีคนอยู่ในบริเวณเดียวกับมันด้วย แถมกระสุนที่ถูกยิงเข้าไป ก็มีพิษสงไม่ใช่น้อยทำให้จู่ๆร่างของมันก็กลับกลายไปเป็นคนที่เห็นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ทั้งผู้ใหญ่เคนและชาวบ้าน ต่างก็พากันตกใจกับสิ่งที่เห็น เพราะไม่คาดคิดว่าตาคนนั้นจะกลายเป็นเสือสมิงไปได้ มันคลานกระเสือกกระสนเตรียมจะหนี และร้องขอชีวิต แม้ว่าจะไม่เห็นว่ามีใครอยู่ในบริเวณนั้น แต่ก็ขอให้ปล่อยมันไปพอได้รู้พิษสงของกระสุนลงอาคมเข้าไปแล้ว แต่ก็มีเสียงร้องเรียกของผู้ใหญ่เคน บอกว่าให้ยิงทำให้มันตกใจ กลายร่างเป็นเสือไปอีกครั้ง ลุกพรวดพราดโดยพละกำลังเฮือกสุดท้าย ก่อนที่จะตายเพื่อจะเอาชีวิตรอด แต่มันก็ยังช้ากว่ากระสุนปืนที่ระเบิดตูมตามออกไปอีกชุด มันกระโจนออกไปเพียงแค่ก้าวเดียว ก็ฟุบหวบลงกับพื้นอีกครั้ง กระเสือกกระสนออกไปได้หน่อยเดียวก็หยุด ก่อนที่จะชักกระตุก แน่นิ่งขาดใจตายอยู่ตรงนั้นเอง ผู้ใหญ่เคนก็เลยร้องบอก ให้ลงไปช่วยกันดูว่ามันตายจริงๆหรือไม่ เพื่อให้แน่ใจ ก่อนที่จะพากันกลับเข้าหมู่บ้านในทันที ที่สามารถฆ่าเสือสมิงนั้นตายได้ เรื่องแบบนั้นไม่เคยเกิดขึ้นมานานมากแล้ว เคยได้ยินแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเล่าให้ฟัง แต่ว่าหลังจากเหตุการณ์ที่ผู้ใหญ่เคนพาชาวบ้านบุกเข้าป่าไปล่าเสือสมิงนั้นได้สำเร็จ ก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นมาอีกเลย มีชาวบ้านสองพ่อลูกที่มีอาชีพเป็นพระล่าสัตว์ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านหินดาดซึ่งอยู่ติดกับผืนป่าริมแม่น้ำเมยในสมัยก่อนนั้นโดยพรานผู้ที่เป็นพ่อนั้นอายุอานามก็ปาเข้าไป60กว่าๆเข้าไปแล้วแต่เพราะความที่รักในการเดินป่าล่าสัตว์มากก็เลยยังใช้ชีวิตส่วนใหญ่ที่เหลือเข้าป่าล่าสัตว์กับลูกชายเพียงคนเดียวเสมอไม่เคยขาดส่วนเมียของแกนั้นได้ตายไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วจากโรคภัยไข้เจ็บที่ได้ป่วยและขาดการรักษาเยียวยาจากอุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัยที่ความเจริญในสมัยนั้นยังไม่ครอบคลุมเข้าไปถึงมากนักทั้งสองก็เลยใช้ชีวิตกันอยู่เพียงแค่สองคนพ่อลูกและสอนสั่งให้ลูกชายได้มีอาชีพเป็นพรานล่าสัตว์อย่างเต็มตัวเหมือนอย่างตนซึ่งเป็นพ่อและปู่ที่สืบทอดต่อๆกันมาเพราะว่าไม่มีทรัพย์สินที่ไร่ที่นาให้เป็นที่ทำกินหรือมรดก ซึ่งทิดยอดเองก็ได้เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว ในเรื่องต่างๆทั้งด้านของการใช้อาวุธหรือแม้แต่รู้พฤติกรรมของสัตว์ป่าทั่วๆไปที่จะออกล่าไม่ว่าจะเป็นการดูร่องรอยของสัตว์ป่าตามต้นไม้หรือว่ารอยเท้ารวมทั้งแหล่งที่สัตว์พวกนั้นจะออกไปหากินช่วงหลังๆก็มีบ้างที่ทิดยอดเข้าป่าไปล่าสัตว์เพียงลำพังคนเดียวเพราะพรานยงผู้เป็นพ่อนั้นเริ่มจะอายุมากขึ้นก็เลยอยากจะให้พ่อได้อยู่พักผ่อนอยู่กับบ้านมากกว่าแต่ใจจริงพรานยงผู้เป็นพ่อนั้นไม่อยากจะให้ลูกชายไปเพียงลำพังมากนักเพราะถึงแม้ว่าจะเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างไปจากพ่อจนหมดแต่ก็ย่อมมีความห่วงใยในความปลอดภัยของลูกชายเพียงคนเดียวเป็นธรรมดาโดยความที่เหลือกันเพียงแค่สองคนพ่อลูกจึงต้องตามไปเป็นเพื่อนลูกชายเท่าที่จะไปไหวแต่เหตุการณ์ที่ทำให้พรานยงไม่สามารถที่จะติดตามลูกชายเข้าไปล่าสัตว์ในป่าได้อีกเลยหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นก็คือ ในค่ำคืนที่พากันเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ซึ่งก็เป็นไปเหมือนปกติของทั้งสองพ่อลูกที่เคยทำกันมาเป็นประจำ แต่ในการเข้าไปนั่งห้างในครั้งนั้น ที่ทำให้พรานยงแกต้องเสียขาไปข้างหนึ่ง ทิดยอดเลยไม่เคยพาพ่อเข้าไปในป่าล่าสัตว์อีกเลย ในค่ำคืนนั้นเป็นค่ำคืนที่ทั้งสองพ่อลูกรู้สึกว่ามันผิดปกติ ตั้งแต่ช่วงที่เหยียบย่างเข้าไปถึงผืนป่าแถบนั้นในช่วงบ่ายๆแต่เมื่อเข้าไปถึงที่นั่นแล้วก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงหรือไม่ก็สาวเท้าออกไปให้พ้นจากผืนป่าบริเวณนั้นได้ทันเพราะว่าใกล้จะค่ำมืดเต็มทนแล้วจึงได้ตัดสินใจหาไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างอยู่ในป่าแถบนั้นเองเพราะว่าหากจะเดินทางกันต่อหรือว่าจะล่าถอยก็จะมืดค่ำเอากลางทางซะก่อน แม้ว่าป่าแถบนั้นจะเคยผ่านเข้าไปมาแล้วหลายครั้งหลายหน และไม่เคยรู้สึกเหมือนอย่างที่ได้รับรู้ในวันนั้นมาก่อน รอบๆตัวทุกด้านนั้นเงียบกริบไร้แม้แต่เสียงแมลงกรีดร้องสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ไม่แผ่วพานออกมาให้เห็นหรือแม้แต่กู่ร้องส่งเสียงซึ่งสัญญาณแบบนั้นมันเป็นสัญญาณที่รับรู้กันดีในหมู่ของพรานทั่วๆไป ว่าจะต้องมีอันตรายอยู่ใกล้ๆเป็นแน่แต่ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันเป็นอะไร หากว่าเป็นเรื่องของผีสางนางไม้ทั้งสองพ่อลูกนั้นไม่เคยหวาดกลัว เพราะตั้งแต่ชีวิตการเป็นพรานยังไม่เคยพบเจอมาเลยแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิต แต่กับสัตว์ป่าดุร้ายก็อาจจะมีบ้างที่รู้สึกได้แต่ก็อย่าได้พบเจอกันเลยเป็นดีที่สุด หากว่ามันโผล่ออกมาซึ่งหน้าเห็นก่อน ก็พอจะจัดการกับมันได้แต่หากว่าถูกมันดักซุ่มโจมตีเอาเข้ากลางทางก็คงจะหมดสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวเองเอาไว้ได้ไม่ว่าจะเป็นพรานที่เก่งกล้ามากแค่ไหนก็ตามก็ต้องมีการพลาดกันบ้าง ค่ำคืนนั้นทั้งสองพ่อลูกก็คิดไว้เหมือนกัน ว่าหากเป็นสัตว์ร้ายก็ขอให้โผล่ออกมาให้เห็นตอนที่อยู่บนนั่งห้างซะก่อน จะได้จัดการกับมันได้อย่าได้เจอระหว่างทางที่ลงไปจากห้างเลย ทั้งสองนั่งมองสำรวจไปจนทั่ว ก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรโผล่ออกมาให้เห็นหรือแม้แต่จะมีสัตว์ผ่านเข้ามา แอบคิดในใจกันอยู่เหมือนกันว่าความเงียบมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเอาไว้ก็เป็นแน่ มันอาจจะเกิดจากเหตุการณ์ธรรมชาติอะไรบางอย่างระหว่างที่มองสำรวจและนั่งชั่งใจกันอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น สายตาของสองพ่อลูกจู่ๆก็เหลือบไปเห็นร่างบางร่างเข้าซึ่งมันเป็นร่างของชายชาวบ้านที่กระทบเข้ากับแสงจันทร์จนเห็นได้ชัดเจนว่านั่นเป็นร่างของคนที่น่าสังเกตอีกอย่างก็คือขาอีกข้างที่เดินนั้นสังเกตว่าจะกระเพลกกระเพลกน่าจะเป็นคนขาเป๋จากระยะที่เห็นนั่นก็ไกลอยู่พอสมควรคล้ายๆว่าจะเป็นพรานที่เข้ามาล่าสัตว์เหมือนกันสังเกตจากปืนและย่ามที่สะพายอยู่แต่คิดในใจว่าหากเป็นพรานจริงๆก็กล้ามากทีเดียวเพราะนั่นก็เกือบจะเที่ยงคืนเข้าไปแล้วยังไม่ยอมหาที่พักที่หลบ เหมือนที่พรานทั่วๆไปที่ต้องหาต้นไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างเพื่อความปลอดภัยของตนเองและง่ายต่อการส่องสัตว์ และที่น่ากลัวก็คือขาที่เดินกระเพกกระเพกอยู่นั่นมันจะทำให้ตัวเองมีอันตรายมากเข้าไปอีก จู่ๆแสงไฟจากมวลยาฉุนของพรานยงที่สว่างวูบขึ้นมา ก็ทำให้พรานขาเป๋หันขวับขึ้นมามองเขาพอดี เลยเห็นว่ามีพรานสองพ่อลูกนั้นอยู่บนนั่งห้าง แทนที่จะเดินเข้ามาทักทายพรานขาเป๋นั่นกลับรีบเดินหนีออกไปเมื่อไม่อยากจะเข้ามาทักทายสองพ่อลูกก็ไม่ได้สนใจอะไรอีก เรื่องป่าที่เงียบผิดปกติก็เลยพากันคิดว่าคงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นและมันก็เป็นอย่างที่พรานสองพ่อลูกคิด จนฟ้าสางก็ไม่มีอะไรโผล่ออกมาให้เห็นอีกเลยแม้แต่สัตว์ป่าก็ไม่โผล่ออกมาแม้แต่ตัวเดียว พรานทั้งสองก็เลยรีบพากันปีนลงจากนั่งห้างตอนที่ฟ้าเริ่มสว่างขึ้นรีบสาวเท้าเดินลึกเข้าไปในป่าเพื่อจะล่าสัตว์กันต่อจุดหมายก็คือป่าที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์กันเป็นประจำ ระหว่างทางที่สองพ่อลูกสาวเท้าเข้าไปนั่น ผืนป่าก็ยังคงเงียบสนิท ไม่มีสัตว์แม้แต่ตัวเดียวออกมาให้เห็นทิดยอดได้บอกกับพ่อว่าดูท่าจะไม่ค่อยดีนักเพราะดูแปลกๆกว่าทุกครั้งที่เข้ามา หรือไม่ก็อาจจะได้ยินเสียงกู่ร้องของสัตว์บ้างบางชนิดแต่นั่นมันกลับไม่มีอะไรเลย แต่ตอนนี้คล้ายกับว่ามันหนีหรือว่ากลัวอะไรสักอย่างก่อนหน้าที่พรานสองลูกจะเข้ามาถึง ได้พูดคุยกันไม่ทันจะขาดคำทางที่ลาดชันระหว่างไหล่เขาที่ทั้งสองพ่อลูกใช้เป็นเส้นทางเดินนั่นก็ทำเอาพรานยงผู้เป็นพ่อลื่นไถลหน้าคว่ำลงไปด้านล่างจู่ๆยังไม่ทันได้คิดจะช่วยเหลืออะไรกันก็ไม่รู้ว่ามีเสือลายพาดกรโผล่ออกมาจากไหน มันกระโจนเข้าหาพรานยงที่ลื่นไถลลงไป แต่ขาที่เป๋ของไอ้เสือลายพาดกรนั่น มันทำให้การทรงตัวของมันไม่ค่อยดีมากนักแทนที่มันจะขย่ำเข้าที่ลำคอของพรานยงแต่มันกลับขย่ำผิดเข้าไปที่ขา พอกัดได้มันก็สะบัดกระชากไปมาไม่หยุดจนพรานยงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดคมเขี้ยวของเสือขาเป๋นั่นกระชากเอาเนื้อและเส้นเอ็นหัวเข่าขาดสะบั้นแม้จะกัดไม่เต็มปากมากนักแต่ก็มีบาดแผลฉกรรจ์ ทิดยอดที่ตกใจพอได้สติ ก็ยิงปืนใส่เข้าไปในทันที ปังกระสุนปืนพุ่งเข้าสีข้างของเสือขาเป๋จนเซถลามันถลายพ้นตัวออกไปจากร่างของพรานยงผู้เป็นพ่อทำให้พรานยงนั้นรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดขณะที่ทิดยอดกำลังจะยิงซ้ำไอ้เสือขาเป๋นั่นมันก็รีบกระโจนหนีไปซะก่อนอย่างรวดเร็วจึงได้รีบตามลงไปช่วยพ่อหลังจากที่ทำบาดแผลเบื้องต้นจนเสร็จเรียบร้อยคิดว่าปลอดภัยดีแล้ว ก็รีบพาพ่อขึ้นมาแล้วก็รีบเดินทางกลับทันที ระหว่างทางก็พบเข้ากับพรานขาเป๋ที่เห็นเมื่อคืนอีกครั้ง เดินเมียงๆมองๆอยู่ห่างๆแต่ไม่ยอมเข้ามาใกล้ที่น่าแปลกก็คือข้างลำตัวของตาพานนั่นมีเลือดสดๆแดงฉาน ทำให้ทิดยอดอดคิดไม่ได้ว่าตาพานขาเป๋กับเสือสมิงตัวนั้นน่าจะมีอะไรแปลกๆที่คล้ายๆกัน หรือไม่มันก็อาจจะเป็นตัวเดียวกันด้วยซ้ำ พลานยงแกก็เคยได้ยินเรื่องราวของเสือสมิงมาบ้างก็เลยบอกกับทิดยอดผู้เป็นลูกว่าพลานขาเป๋นั่นน่าจะเป็นตัวเดียวกันกับเสือลายพาดกร หากว่ามันจะเข้ามาใกล้ก็ให้ยิงได้ทันที พอรู้สึกว่าแปลกๆตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ทิดยอดสังเกตเห็นใบหน้าและแววตาของตะพานขาเป๋แสดงอาการโกรธแค้นจ้องมองสองพ่อลูกอย่างไม่ละสายตาแต่คงจะเป็นเพราะฤทธิ์ของคมกระสุนก็เลยไม่กล้าที่จะเข้ามาใกล้ แถมยังมีอาการบาดเจ็บเข้าไปอีก ปืนที่เห็นอยู่นั่นถ้าจะไม่ใช่ปืนจริงที่ถือเอาไว้จนพรานยงบอกให้ทิดยอดปล่อยตัวเองเอาไว้แล้วก็สั่งให้วิ่งไล่ล่าฆ่าตะพานขาเป๋นั่นให้ได้เสียก่อนเพราะว่าแกมั่นใจว่ามันต้องเป็นเสือสมิงตัวเดียวกันแน่ มันบาดเจ็บและขาเป๋คงจะไม่รวดเร็วเท่าไรมากนักพลานยงแกก็มีปืนไว้ป้องกันตัวอยู่แล้วทิดยอดก็ทำตามที่พ่อสั่งพอประคองพ่อนั่งเสร็จเรียบร้อยก็จับปืนลุกพรวดวิ่งเข้าหาตะพานขาเป๋นั่นทันที อย่างที่พ่อบอกว่ามันต้องเป็นเสือสมิงแน่ๆขณะที่ตะพานขาเป๋เองก็ไม่ทันได้ระวังตัว ว่าพรานหนุ่มจะพุ่งเข้าใส่ จู่ๆกระสุนนัดแรกก็ระเบิดเปี้ยงเข้าเต็มหน้าอก ตะพรานขาเป๋ถึงกับหงายหลังพึงล้มทั้งยืนตามแรงของกระสุน แล้วก็ลุกพรวดขึ้นมาอย่างรวดเร็วเช่นกันพร้อมกับพุ่งกระโจนเข้าใส่ทิดยอดในระยะที่ใกล้ๆกันแต่ว่าร่างที่พุ่งกระโจนเข้าใส่มานั่นมันได้เปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดก่อนไปแล้วตามที่พรานยงได้บอกเอาไว้จริงๆว่ามันเป็นเสือสมิงไม่มีผิด มันมีอาการบาดเจ็บจากกระสุนปืนเข้าไปถึง2 นัด ทำให้จังหวะที่มันพุ่งเข้าใส่พลาดจากทิดยอดที่หลบออกไปซะก่อนแต่มันกลับพุ่งเข้าใส่พรานยงแทน ระยะเพียงแค่5 เมตรก่อนที่จะถึงตัวพรานยงแกได้ระวังตัวไว้ก่อนแล้วปืนในมือแกก็ระเบิดขึ้นเสียงดังสนั่น ปัง กระสุนพุ่งสวนเข้าไปที่ร่างของเสือสมิง พุ่งเจาะเข้าเต็มลำคอ ร่างของมันกระเด็นหงาย ลงไปนอนดิ้นพล่านอยู่ที่พื้น เลือดสดๆทะลักออกมาจากลำคอ และรูกระสุนอีกสองรูที่โดนยิงเข้าไปก่อนหน้านั้น สุดท้ายมันก็นอนแน่นิ่งสิ้นฤทธิ์สิ้นลาย ขาดใจตายอยู่ตรงหน้าของพรานยงนั่นเอง ทิดยอดรีบวิ่งมาดูพ่อ แต่ก็ไม่มีร่องรอยอะไรบาดเจ็บเพิ่ม จึงได้รีบประคองเอาพ่อกลับเข้าหมู่บ้านทันที กว่าจะออกจากป่ามาได้ อย่างทุลักทุเลเอากระบายมากแล้ว หลังรักษาตัวอยู่จนหายดี พรานยงก็ไม่สามารถที่จะเดินได้เหมือนปกติอีก และต้องใช้ไม้เท้ายันพื้นไปตลอดชีวิต ไม่มีโอกาสได้เข้าป่าไปล่าสัตว์กับลูกชายอีกเลย แต่หลังจากเหตุการณ์นั้น แกก็มั่นใจว่าทิดยอดจะสามารถเอาตัวรอดจากภัยอันตรายที่มีอยู่มากมายในผืนป่าได้ หากว่าไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้น เมื่ออยู่ในผืนป่าก็จะไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นแน่นอน